พี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยมีปัญหากับการนอนหลับของตัวเอง นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับ ดิ้นไปมาทั้งคืน รู้ตัวอีกที เช้าแล้ว พีทเองก็เป็น พีทก็เลยลองหาวิธีที่ช่วยทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นหน่อย แล้วผมก็เจอเทคนิคนี้ นี่เป็นเทคนิคการนอนหลับของทหารกองทัพสหรัฐที่ทำให้คุณสามารถหลับได้ภายใน 2 นาที และวันนี้พี่ก็จะมาพิสูจน์ว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า พีทจับเวลาแล้ว ขั้นตอนที่1 relax ร่างกายของตัวเอง ไล่ตั้งแต่บนลงไปข้างล่าง เริ่มจากเกร็งร่างกายทุกส่วน แล้วก็ผ่อนคลายลง 2. หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็ช้าๆ 3. พูดซ้ำๆในหัวว่า อย่าคิด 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 เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็สุดท้ายปล่อยหัวให้โล่งๆ นึกถึงภาพที่เรารู้สึกสบาย ผ่อนคลาย แต่ภาพที่พีทนึกถึงก็คือพีทจมลงไปบนเตียง แบบละลาย ติดไปกับมัน ตัดความรู้สึกทางร่างกายออกไป แล้วก็ จากการทำครั้งนี้ของพีท พีทยังไม่หลับนะ แต่ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากๆ ในเว็บนี้เขียนไว้ว่าถ้าอยากใช้เทคนิคนี้ให้ได้ดีขึ้นเนี่ย ควรฝึกทุกคืนติดกัน 6 สัปดาห์ ทั้งนี้เรื่องของการนอนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ทั้งกับการกิน อุณหภูมิของห้อง ความเหนื่อยล้าในวันนั้น ความเครียดของคุณ และก็อื่นๆอีกหลายอย่างที่ส่งผลต่อการนอนของเรา พีทสังเกตว่าเวลาที่ตัวเองหลับดีเนี่ยก็จะช่วยให้วันรุ่งขึ้น อารมณ์ดีไปทั้งวันเลย เพื่อนๆที่ฟังอยู่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับ คอมเมนต์บอกพีทหน่อยนะ ผม Peach and Comfort Zone แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ